อ่าวันนี้พาไปตลาดมานะคะ เจ้าเดิมเจ้าเก่าเลย แน่ไปได้ของเด็ดของดีมา เขาบอกว่า เห็ดนี้มีชื่อว่าเห็ดผึ้งขม ผึ้งนะผึ้งบิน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 ไม่ใช่แบบผึ้งขมเมื่อกี้ไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่าให้เอามาล้างน้ำสองรอบดูดิมันนิ่มๆมันแบบดื้อๆนะ สองรอบนะคะเลยมา search ดูเขาบอกว่าทำก้อยอร่อยมาก ระหว่างนี้ระหว่างที่ทำไปเราจะพูดไปด้วยนะ เราต้มน้ำออกไปแล้วสองรอบนะคะเพราะมันจะขม แล้วก็ เขาบอกว่ามันจะขึ้นอยู่ที่ป่ายูคา ยูคา ยูคาไส้ไม่ใช่ยูคาลิปตัสนะคะอ่ะอันนี้ต้มแล้วสองรอบ ใส่หอมแดงซอย ผักชีต้นหอมผักชีใบเลื่อยลงไป อืมข้าวคั่ว พริกป่น เฮ้ยเป็นอาหารเย็นที่แบบว่าจะง่ายมากแล้วก็ไม่น่าจะอ้วนน้ำมะนาวนี่ใช้น้ำมะนาวสดนะแต่คั้นมาแล้ว ขี้เกียจมาบีบให้ คุณผู้ชมดูเพราะคุณผู้ชมก็จะบอกว่ารู้แล้วว่าน้ำมะนาวบีบยังไง โอ้ดูแซ่บมาก ดูแซ่บชีๆเลย อืม เพื่อความมีวัฒนธรรมเดี๋ยวเราเอาช้อนส้อมมาเป็นเออ ใช้ได้ ใช้ได้ดีเลยทีเดียว จะบอกว่าเห็ดเนี่ยที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ถูกเลยนะเห็ดทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาบอกว่าเห็ดเนี่ยมันจะออกตอนต้นฝนแรกแต่มันจะมีความเป็นเมือกเมือกหน่อยนะดูดิ โหแต่เยอะมากเลยนะเนี่ยเอามันก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าร้อยหนึ่งอ่ะ ก็ราคายังชิดเห็ดถอบอยู่นะ ฟาดกันไม่ลงอ่ะ เห็ดถอบนี่แบบนำโด่งไปไกลอ่ะ ลิตรละสี่สิบลิตรนี้ไม่ใช่ลิตรน้ำมันนะคะลิตรที่เขาเป็นกระป๋องอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่สี่สิบสี่ร้อยดิ โอ้โห อันนั้นล่ะสุดเลย เฮ้ยน่ากินมากอ่ะแล้วทำเสร็จเร็วมากอ่ะ แล้วน้ำลายไหลมาก อาหารเย็นของพลอยวันนี้นะคะ จะเรียกว่าอาหารเย็นหรือกับแกล้มดี ชิมก่อนเลย แน่ เห็ดผึ้งขมหรือเห็ดยูคา อืม ถ้าคนนี้ชอบกินแบบ พวกเพี้ยพวกดีอะไรเงี้ยมะระอะไรอย่างเงี้ย เรื่องพลอยชอบกินมะระมาก น่าจะชอบนะ มันมีความลื่นๆแล้วมันมีกลิ่นของมันแล้วมันก็แบบมีความขมๆหน่อยๆแล้วก็ บวกกับแบบ พวกเครื่องเทศพวกเนี้ย เนี่ย หอมแดงผักชีต้นหอมแล้วแบบ หอมกลิ่นข้าวคั่วแล้วแบบแซ่บอ่ะ น้ำปลามะนาวมันมันแบบมัน เหมือนอะไรไม่รู้อะพูดไม่ถูกมันแบบ นวลนวลแล้วแบบ ขมขมหน่อยอ่ะอืม อืม เย็นนี้สบายละ ได้ที่เลย ชนค่ะ